ด่วน ตั้งรับมือลมหนาวแรงจ่อเข้ามาแล้วแต่ฝนยังไม่หมดตามมาติดๆพื้นที่ด่านแรกเช็คด่วนอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ เผลอแป๊บเดียวครับก็เดินทางมาถึงครึ่งทางของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ พื้นที่ใดที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้ก็ รีบๆด่วนเลยนะครับแล้วก็เร่งตากผลผลิตให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปอีกประมาณวันสองวันก็มีข้อมูลของฝนกลับมาอีกครั้งนะครับ ส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างมีโอกาสเสี่ยงแค่ไหนก็มาติดตามกันดูครับเพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ตั้งแต่วันนี้ครับ สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับในช่วงแรกครับ สิบห้าถึงสิบแปด พฤศจิกายน ระบบของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับที่พัดแผ่ลงมาจากประเทศจีนเริ่มพัดปกคลุมไทยอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะพัดเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ลมหนาวพัดแรงขึ้นครับทำให้ฝนน้อยลงโดยเฉพาะในวันนี้ อากาศก็เริ่มเย็นลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้นะครับโดยเฉพาะในช่วง สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ จะมีเมฆฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับปริมาณฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็เนื่องมาจากมีปัจจัยของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกครับได้พัดปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบน ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ฝนก็มีโอกาสเข้ากระหน่ำบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก โดยเฉพาะตอนบนของภาคนะครับ มีโอกาสตกได้ในบางพื้นที่บางแห่งแต่ก็อย่าเสี่ยงตากข้าวเลยครับพี่น้อง และก็ในช่วง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับฝนกระจายเพิ่มมากขึ้นครับ ขยับขึ้นบริเวณภาคเหนือด้านตะวันออกภาคอีสานตอนบนและตอนล่างในบางพื้นที่รวมถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ ฝนก็ยังคงตกแช่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางเป็นส่วนมากนะครับ ในช่วง สองสาม วันนี้พี่น้องก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมรับมือนะครับ หลังจากที่หมดฝนไปในช่วง สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับ เตรียมรับมือกับลมหนาวแบบของจริงครับ ซึ่งคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงได้ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะปกคลุมหลายวันนะครับจะส่งผลทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ภาคกลางภาคตะวันออกครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลก็จะมีอากาศเย็นได้ แน่นอนครับหากบริเวณทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ได้สัมผัสกับอากาศเย็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนก็ไม่ต้องห่วงครับมีอากาศหนาวแน่นอนครับ ดังนั้นครับพี่น้องที่กำลังวางแผนเที่ยวนะครับต้องการรับสัมผัสอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ครับเหมาะที่สุดครับ สิบเก้า เป็นต้นไป โดยเฉพาะบริเวณยอดภูยอดดอยนะครับจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และก็จะมีลมแรงในบริเวณภาคอีสานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย มีอากาศกลับมาหนาวเย็นนะครับแน่นอนครับบริเวณภาคใต้จะมีฝนแรงตามไปด้วยครับเพราะว่าในห้วงเวลาดังกล่าวนี้ครับบริเวณภาคใต้ครับอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านนะครับ ส่งผลทำให้บริเวณฝั่งอ่าวไทยเป็นหลักจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ พี่น้องบริเวณภาคใต้นะครับเตรียมตัวรับมือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนบนถึงตอนกลางของภาคแล้วก็หลังจากนั้นครับ สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับพื้นที่ตอนกลางถึงตอนล่างนะครับคิวต่อไปแล้วก็ฝนชุกๆหนักๆมีพื้นที่สีแดงในหลายพื้นที่ครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกลากยาวจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับจากข้อมูลณวันนี้ ดังนั้นก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ โดยในวันนี้ครับ สิบห้า พฤศจิกายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับ เริ่มปกคลุมไทยตอนบนแล้วก็บริเวณทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวครับมีอุณหภูมิเริ่มปรับลดลงกับมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าครับ โดยบริเวณภาคอีสานครับอุณหภูมิลดลงอย่างมากครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกับมีลมแรงครับ ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลและก็ทางด้านภาคตะวันออกครับอุณหภูมิจะปรับลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสส่วนบริเวณภาคใต้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งครับ ส่วนในช่วง สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกายนครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนครับจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และก็บริเวณทะเลจีนใต้ครับทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และก็มีลมกระโชกแรงนะครับในช่วงแรก หลังจากที่หมดฝนไปครับอุณหภูมิจะปรับลดลงอีกกับมีลมแรงครับโดยอุณหภูมิจะเย็นถึงหนาวในช่วงเช้า บริเวณภาคอีสานครับอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสส่วนทางด้านภาคเหนือครับอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับและก็ทางด้านภาคตะวันออกครับอุณหภูมิจะปรับลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส บริเวณภาคใต้ครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงครับพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบนครับ นอกจากนั้นครับก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นอีกครับโดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ สิบห้า พฤศจิกายนครับ ในวันนี้นะครับลักษณะอากาศก็ยังคงคล้ายกับเมื่อวานครับก็คือมีปริมาณฝนที่ค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่ก็มีโอกาสลุ้นได้ในบางพื้นที่บางแห่งบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกเป็นหลักครับปริมาณฝนก็เพียงเล็กน้อยครับ ส่วนบริเวณภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกครับวันนี้ก็แล้งฝนนะครับเหมาะแก่การตากข้าวครับพี่น้องชาวไร่ชาวนา ก็รีบเร่งตากข้าวเก็บข้าวนะครับก่อนที่ในวันพรุ่งนี้ฝนจะเริ่มมาครับส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้บริเวณตอนกลางถึงตอนล่างนะครับมีโอกาสลุ้นฝนแต่ไม่ชุกมากเท่าไหร่ครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นในช่วงเช้าครับอุณหภูมิปรับลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากทางจังหวัดลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ สิบเก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวครับอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าครับอุณหภูมิเริ่มปรับลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ แล้วก็ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยครับวันนี้ก็มีลุ้นในบางพื้นที่ทางจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมา ย้ำนะครับปริมาณฝนน้อยมากๆครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูครับมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็อุณหภูมิปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลครับวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าครับอุณหภูมิปรับลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสตกในช่วงสายบ่ายมานะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกครับก็จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า อุณหภูมิเริ่มปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยลมตะวันออกเฉียงใต้ครับพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ ปริมาณฝนในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเล็กน้อยถึงปานกลางครับ โดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาครับลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปครับลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับ วันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ครับอยู่ที่ประมาณ ร้อยยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นทางจังหวัดกระบี่ตรังสตูลครับ โดยตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาครับ ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปครับ ลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ